วันนี้เราจะทำอะไรมะ
ปั้นดินน้ำมัน
ใช่ วันนี้เป็นการทำ YouTube EP แรกของเรา วันนี้เราก็เลยจะมาโชว์ skill การปั้น เดี๋ยวเราประกอบอุปกรณ์ค่ะท่านผู้ชม อ๋อหนึ่งอันนี้หนึ่ง
เออ
อันนี้สอง
อันที่สอง
เอ้ยไม่ใช่ อันไหนสองวะ อันนี้หนึ่ง อัน
ไปทำแม่งแล้วยี่เสียเวลาจริงเลย
ลูกสาวเจ๊จอย
โอ๊ยไอ้เตย
5 4 3 2 ไป
เย้ เฮ้ยมึงก็แหมเกี่ยวกระโตกกระตากไปสิอ่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรนั่ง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 
ยา วันนี้เราจะทำอะไรมะ
ปั้นดินน้ำมัน
ใช่ วันนี้เป็นการทำ YouTube EP แรกของเรา วันนี้เราก็เลยจะมาโชว์ skill การปั้น ไม่ใช่ดินน้ำมันเขาเรียกว่าดินเผา
ดินเผาเหรอ
ไม่ใช่
ดินเหนียวมั้ง เอ้ย
เอาเดี๋ยวเราเผาไปพร้อมบ้านเราเลย
ไอ้เตย เหี้ยนี่
นี่เราไปซื้ออะไรมาอย่างแรกอุปกรณ์ อะไร
ดิน
ดินอะไร
ดินอ่ะกูรู้ว่าดินดินแล้วก็ดินเหนียวอ่ะโอเค
มันคือดินเหนียว อันนี้ก้อนละ500จะเบิกตังค์ด้วย
ฮะ
โค
มันก้อนละ500
โจทย์วันนี้คือเป็นรูปแก้ว
แก้วเหรอ
ไปศึกษามา อย่างแรกนะเขาต้องให้นวดก่อน
เหรอ กูก็ไม่ได้ศึกษา
อย่างแรกอ่ะ ต้องนวด อย่างเงี้ย
ไอ้เตยเชยมันเลอะปะเนี่ย
เอาบอกให้นวดอ่ะ
นวดดินไม่ให้นวดมือกู
ทำไมคุณผู้ชมตั้งใจจังเลยนะ เออออกไปสักที นวดเข้าไป
ไอ้เตยโอ้โหเชี่ยนี่มันเลอะไหมเนี่ย
เรามาเป่าวิฉุบว่าใครจะได้ปริมาณเท่าไหร่ ได้เท่านี้ กับได้เท่านี้ เป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้
เพื่ออะไรวะ
มายิงสุบ อ่ะมาชนะมาได้นี่
อ้าวเฮียไม่งั้นไม่ต้องเป่าแล้วมั้งมันก็ให้กูไปเลยไม่ต้องเป่าแล้วแหละ แล้วให้กูปั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะดีๆเดี๋ยวหนูมีอุปกรณ์ช่วย
ลูกสาวเจ๊จอย โอ๊ย
นี่อุปกรณ์ปั้นดินเผาโอ๊ยโอ๊ยไม่ตกใจไม่ตกใจไม่ดังไม่ดังเลย
ทุกซีนทุกซีน เอา
อ้าวหนู
สนม มานี่เขา
เราจะได้ทำไหมอะแม่ ฝันที่แม่อยากเป็นยูทูบเบอร์อะ
น่าไหมมันน่าไหมบอกให้ขังมันก่อนใช่ไหมเข้าไปให้น้องห้องแอร์ก่อนอ่ะนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆอย่าดื้ออย่าดื้อเดี๋ยวเปิดห้องแอร์ให้แป๊บเดียว
เครื่องปั้นดินเผา
ลิงเผาไม่มีนะ
เฮ้ยเขามีดินให้ด้วย
อ้าวแล้วเสียตังค์ซื้อมาอีก
เดี๋ยวเราประกอบอุปกรณ์ค่ะท่านผู้ชมเวลาที่มันหมุนๆน่ะ ไม่ใช่ ต่อยังไงวะ
มันใส่ไฟป่ะน่ะ
อ๋อ มันทำยังไงอะแม
มันก็ไม่ศึกษาเอาตัวอย่างมาดูดิดูตัวอย่างมาดิ
่ อ๋อหนึ่งอันนี้หนึ่ง
เอออันนี้หนึ่ง
แล้วก็ อันนี้สอง
อันนี้สองไม่อันนี้แบบ
เอ้ยไม่ใช่ อันไหนสองวะ อันนี้หนึ่ง อัน
ไปทำแม่งแล้วยี่เสียเวลาจริงเลย เข้าไหม
ไหนกดดิ อุ้ย
แค่นี้นะโอ้โหกูหายใจยังแรงกว่าอีก
นี่
เนี่ยอะไรของมึงนี่เหรอฮะอะไรอ่ะ ทำอะไรกูฮะ
วันนี้ mission fail ว่ะคุณผู้ชม
หมายงงอ่ะเสียตังค์ซื้อมาให้หมามองนะ
แม่วันนี้ไหนๆเราก็ทำแล้วเราก็ทำให้มันสำเร็จไปเลย
โอ้โห ไม่กูไม่เข้าใจทำอะไรอ่ะ
มันมีเบอร์ไหม
กูรู้ละกูรู้ละกูเคยเห็นในนั้นนะกูรู้ละ กูรู้ละ ที่มีเสียงด้วยว่ะมึงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
เฮ้ย แม่มันจะระเบิด
นี่มันอะไรอ่ะดีๆ
หนูไปแล้ว
แล้วยังไงอ่ะ
ก็ปั้นไง
ปั้นแล้วทำยังไงปั้นเสร็จแล้วก็ตั้งดูแม่งหมุนอย่างเงี้ยนะ
เครื่องโม่ไงเวลามันหมุนแล้วเราก็บีบให้มันลุกขึ้นรูปทรง
ปั้นยังไงกูไม่เข้าใจมันจะปั้นยังไง กูเห็นก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย กูรู้แล้วแม่งอย่างงี้มั้งอย่างงี้มั้งเนี่ย ให้ประโยชน์บ้างให้เวียนหัวเล่นไปอย่างนั้นอ่ะ
มาเราแข่งกันดิมาแข่งกันปั้นผัดกันใช้อันนี้
ทำไงอ่ะ
เอาแขนทำงี้ดิ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องนี้มันนี้ อย่างแรกนะคะคุณผู้ชม เราก็ เริ่มใช้มะขามที่เรามีถูเข้าไปดู
เฮียเตย
เฮ้ยมะอะไรติดหน้า
อะไรเตย
เนี่ยอะไรติด
ชอบแกล้งกูนะโอ้
ถามจริงๆนะว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่
ย
นี่ไง ไม่ได้แล้วคุณผู้ชม
อ๋อต้องใส่เป็นก้อนไปก่อนรู้แล้วมึงต้องโปะข้างๆด้วย ให้มันเปลี่ยนหน่อย
หรือว่าเราสกรีนเสื้อใหม่ดิ
ฮะ
สกรีนเสื้อเป็นรูปมือ
ไอเตยเสื้อกูแพงนะมึงไอเตยมึงนี่ โอ้
ไม่ทำแล้วอันเนี้ยทำเสื้อดีกว่า
ย ไอเตยมันใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้ยไอ อ่ะ
อ้าว อ้าว ไปแล้วว่าคุณผู้ชม
มึงทำไมไปง่ายเงี้ยมึงยังไม่รับเวลากูเลย
เอาคุณผู้ชมพังแล้วว่า
มึงล่ำลากูก่อน มึงล่ำลากูก่อนได้ละมาละเมื่อกี้กูปิด
อย่างน้อยมันต้องได้สักหนึ่งเลยวะ เออได้แล้วได้แล้วคุณผู้ชม เอาน้ำต้องใส่น้ำ
เออ มันต้องเอาก้อนใหญ่ๆโปะไปเลยมึงเชื่อกู
เออซื้อมาซื้อ6ก้อนเลยอะ
แม่งใช้ไปครึ่งก้อนยังไม่ได้ใช้เลยให้กูซื้อมาแหมจะมาเก็บตังค์กู เดี๋ยวมึงเอาใหญ่ๆเชื่อกูมึงเชื่อกูอ่ะมามึงเชื่อกู
ได้แล้วพอแล้ว
เดี๋ยวกูปั้นเองเดี๋ยวกูปั้นในงานนี้กูเอง
ใส่น้ำ
อ่ะมา
ลูกสาวเจ๊จอย
โอ๊ยนี่เป็นไงล่ะเป็นไงคุณผู้ชมเป็นไงคุณผู้ชมสำเร็จที่สุด
เพียงเท่านี้นะคะ
ไอ้เตย
จะทำ
ได้กันไอตอนยกเนี่ยมึงเอามีดไปดิเอามีดไปดิเอามีดไปดิ
มีด
มีดดิ มีดอะมีดอะที่มึงถืออยู่เนี่ย
อันนี้เรียกมีดเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รู้จักกูซะแล้ว
เออ
รู้จักกูซะแล้ว
อุ้ยเอ้ามาแล้วมาใส่เข้าไปในเครื่องทำไม
อุ้ยเทเร็วเทเข้าตะแคงตะแคงตะแคง
มันลื่นมันหยิบไม่ได้
โอ้เป็นไงล่ะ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 
เอาแล้วประกอบยังไงวะ
เอาไปตากแดดไหมมึง
ใช่ต้องตากแดดแล้วก็เผาใช่ปะ
จะเผาอีกเหรอเพื่ออะไรอ่ะตอนแรกก็สวยดีอะแม่งตอนแก่ดี
หนูสอนเองหนูสอนแกะมานี่
ไม่ต้อง
มาหนูสอนแกะ วิธีการแกะนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่เอาไปปะอย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้น
โอ้โห เต
ออกแล้ว
ย กูสับปั้นตั้งนานอ่ะปวดส้นจริงๆนะมึงเนี่ย แล้วกูจะปั้นทำไมเนี่ยกูไม่ปั้นไม่ปั้นแม่งแล้ว
อ่ะมาตาหนูแล้ว อ่ะเปิดเครื่อง หนูทำตาหนูมั่ง
อุ้ย
เอาไปแล้วเหรอ อ๋อโอเคแม่ไม่ต้องทำอะไรนั่งลุ้นว่ามันจะไปเมื่อไหร่
เร็วๆมึงรีบปั้นก่อนที่มันจะไปมากูสอน นี่ไม่ใช่มึง
ของตัวเองยังไม่ได้เลยไม่ต้องสอน
เมื่อกี้แหมเป็นรูปสวยละปั้นรูปหน้ามึง
นี่เห็นปะ มันต้องค่อยๆเอาออกก่อนเห็นปะนี่เอาส่วนที่ไม่ใช้ออกอย่างแรกยกส่วนที่ไม่ใช้ออกไป
ไอเตยเหี้ยเลอะหมดแล้วเนี่ยดูดิโอ้โห
เอาจริงๆนะสปอนแฟบต้องเข้าแล้วนะน้ำยาซักเสื้อ
เข้าทุกอย่างอะทั้งสบู่ทั้งยาสระผมทั้งครีมล้างหน้าทั้งแบบ น้ำยาปรับผ้านุ่มทั้งแบบมาให้หมดเลยอะ
อ่ะแล้วก็กดตรงกลาง กดเดี๋ยว
กูสอนไหม กูสอนไหม ฮะ
เฮ้ยแมงวัน
โอ๊ยเตย
แมงวัน
ไอ้เหี้ยมือนะจริงๆเลยอะเร็วๆก่อนที่กูจะแข็งไปพร้อมกับดินเนี่ย
อ่ะกดตรงกลางนะคุณผู้ชม
หน้ากูแบบ
ทำไม
ตอนนี้แม่งคล้ายๆโบแล้วอะ
โบเลย
มันตึงไปหมดแล้วอะมันจะแข็งหมดแล้วอะมึงดูหน้ากู
นี่นะคะคุณผู้ชมเราก็ใส่นิดนึงแล้วบางทีนะคะบางทีมันเลอะมือเราก็สะบัดได้
ไอเตย อุ้ย โอ๊ย เร็วๆมึงก่อนที่กูจะอาบน้ำไม่ได้อะมันแข็งไปหมดแล้วอะ อ่ะนะ
อ่ะ มันก็ได้นะถ้าเราตั้งใจอ่ะ
ก็ใช่ไงมึงไม่ตั้งใจอะ ขอคนจริงจังขอคนจริงจัง
อ่ะ ความจริงม้าเป็นคนที่ทำอะไรได้ตลอดนะ
มึงไม่ต้องมาปั้นไอ้นี่ละ
นี่นะคุณผู้ชมเอามะขามทาไปบริเวณหน้า
ไอเตยที่กูปืดเล่น
กูปืดแหละ พอยัง
ใช่มึงอะพอยัง
เราจะมาตัดสินกัน
ได้
โดยกรรมการพี่เตย
ก็ตัดสินไม่ต้องแล้วมึงอะชนะไปเลย เอา เชี่ยเร็วๆมึงจะไฟจะช็อตปะเนี่ยเสียงมันวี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 แม่ง
โชว์ผลงานอันนี้คือผลงานของหนูเป็นรูปสี่เหลี่ยม
แม่งขี้โกงอ่ะ
ไปแล้วเก็บให้ด้วย เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะเก็บให้ด้วย
ไอ้เตยมึงมาล้างด้วยไอ้เตยอีกแล้วนะมึงได้อีกแล้วหน้าตกจริงๆเลยอ่ะแล้วทำยังไงเนี่ยได้เหนียวไปหมดเลยอ่ะ นับทอง ดูพี่เตยมึงดิ แข็งหมดแล้วเนี่ย เตยว่ากูจะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย
ฝากกดติดตามกดแชร์กด
เราสองคนด้วยนะ
subscribe ให้เจ๊จอยด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับเจ๊สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ EP หน้าจะมาปั้นดินเผาอีกครั้ง
โอ้พอ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว พอเหอะ
เดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวให้น้องบ๊ายบายคุณผู้ชมด้วย
บ๊ายบาย โอ้ยหมดความพยายามแล้วแหละมึงเฮ้ย เดี๋ยวว่าได้แล้วได้แล้วเอามาดิเอาดิว่าได้แล้วได้สักอันยังดีอะไรก็ได้มาโอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว พอเหอะ
เดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวให้น้องบ๊ายบายคุณผู้ชมด้วย
บ๊ายบาย โอ้ยหยุดหยุด หยุดโอ้ยหยุด
ทำไมเป็นวุ้น มาเครื่องปั้นดินเผาเรากระเด็น
มึงอะเนาะ
คุณผู้ชมได้โปรดเถอะกดไลค์กดติดตามให้เราด้วย
มันเลือดไหลปะเนี่ย
ขอค่ายาให้หมาแล้วด้วย พี่น้องเจ็บขาเลย
เดี๋ยวโดนตี ตีดีไหมเนี่ยตีดีไหมเนี่ยมันกัดอีกแล้ว
ไหนพี่เตยดูดิน้อง
เฮ้ย
ลูกสาวเจ๊จอย
โอ๊ยไอ้เตย